แค่ออกไปซื้อของหน้าปากซอยไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวติดโควิดจะล้างมือทำไมบ่อยๆเปลืองเจลซื้อบัตรบ้านไม่ได้อีกแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวติดโควิดเพื่อนชวนนั่งกินเหล้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรีบกลับอยู่ด้วยกันแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวติดโควิดเพราะเชื้อโควิดใช้เวลาติดแค่แป๊บเดียว ออกไปไหนห้ามประมาทใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งล้างมือบ่อยๆอยู่ห่างกันอย่างน้อย2 เมตรรวมกันติดแยกกันอยู่เรารอดด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนพัฒนา
ครับถ้ามาเที่ยวสะพานใหม่ชลบุรี วันเสาร์นะครับช่วงบ่ายแก่ๆหรือเย็นๆแบบนี้ ก็อย่าลืมนะครับตลาด อาหารทะเลที่ ขึ้นชื่อที่สุดของที่นี่นะครับอยู่ติดกับสะพานใหม่เลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นตลาดนัดอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อที่สุดใครมาเที่ยวสะพานใหม่วันเสาร์ถ้าไม่แวะที่นี่ถือว่าไม่ได้มากันนะครับ มีอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แป๊บเดียวติดโควิดเพราะเชื้อโควิดใช้เวลาติดแค่แป๊บเดียว ออกไปไหนห้ามประมาทใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งล้างมือบ่อยๆอยู่ห่างกันอย่างน้อย2 เมตรรวมกันติด
คนแก่จะกิน
20ได้ไหม
อะไรอ่ะ โมกินไหมแบบเนี้ย กินเปล่า
โอ้ยบ้าน ดูดิมันไม่ใช่ปิด นี่มัน สั่งได้นะจ๊ะ ปูม้าค่ะ กล้ามโตๆแกะแล้วทานได้เลยจ้า
ครับ
ระวังระวัง ระวัง
น้ำสามรสแล้ว คุยเขาปวด
ตลาดเจอเท่าไหร่ครับในปลาเทียมสุนทวาครับ
ครับแอนก่อน
ช่วงนี้เราแจกให้น้องเราเฉยนะคะส่วนในเราก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่ตลอดเวลานะคะไม่ต้องกลัวติดเชื้อโรคนะคะ
แล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับด้านหลังเวทีนะครับ ก็สวัสดีครับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะที่เดินทางมา ตลาดประมงท่าเรือพลีของเรานะครับ ดีเจคลื่นใหญ่หน้าตาเขาดีแถมขี่รถยนต์ ไอ้ มันดีเจชุมชน คนพ่อคอสอขี่มอเตอร์ไซค์ หน้าตาบดีเสียงพี่ไม่หล่อหุ่นบ่เร้าใจ คลื่นอายก็บ่ดังไกลสปอนเซอร์บ่หลายแฟนเพลงบ่มี อายจัดรายการลูกทุ่งหมอลำไม่ ทำใจยิงสาวๆชอบเพลง สตริงเปิดเจอคลื่นอายก็ย้ายคลื่นนี้ โทรขอฟังเพลงดีเจคลื่นใหญ่ว่าสายจูจี ส่วนรายการเพลงของพี่ยังคนทวงมีเลยบอกกล้าอ่อนแอ ดีเจคลื่นใหญ่มีโฆษณาสปอนเซอร์เก่งเปิดคิวละพันวันละเพลงนักร้องไอ้เพลงมาตุ้มหุ่มแฮ ส่วนรักการอายสปอนเซอร์ใจคือเงินอีเม กับเราพอโดนแล พอได้จากเวลา วิงวอนเพลงเพลงผู้บ่าวผู้สาวให้เจ้ารู้ตนว่าฟังดีเจ ชุมชน นักจัดรายการลูกทุ่งบ้านนา อยากให้คนดี มาเยี่ยมสถานีไอ้จากเวลา ที่ตั้งเจ้าบง ลาให้แม่คนยืนที่ชุมชน พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับที่จะเป็นครั้งหนึ่งจะเป็นในตัวนี้ ครบรอบ15 ปีนะครับที่ ท่าเรือพลีนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเป็นเพลงคืนทะเลทางนะครับ พบกับนักร้องแฟนเพลงมากมายกันเลยทีเดียวพรุ่งนี้นะครับ ผู้ชายผู้สาว
แดงๆใส่ถุงช้าแบบบางทีเรา ไปสีเค็มอ่ะ4 ชิ้น 100ก็พี่สแตมป์หนึ่งดวงด้วยค่ะ
คุณเป็นมาต่อเรื่อง
ค่ะ
มาต่อ
น้องมีตั้งไข่ไหม
โอ้โหพี่ก็มีงานที่การผม
ก่อนได้จ้ะเอาเครื่องแกงได้เนื้อนุ่มค่ะความหอมจ้ะ ไข่แมงดาไข่ปูไข่ปลาเลเซียยำสามไข่ไหมจ๊ะยำได้นะคะพี่ ยำไข่แมงดาไข่ปูไข่ปลาเลเซียจะยำสามไข่ก็มีนะจ๊ะ
มาเนี่ย300 300เลยจ้ะพี่ สองกล่องสุดท้ายแล้วจ้า300ไปเลยจ้า ยำปูยำกั้งไข่ไข่จ้า300สองกล่องสุดท้ายจ้าปูจ้า อยากใหม่ๆนะจ๊ะ
แก้วไหมครับไปซื้อชิมได้นะครับ
บนนี้นะบน
ไม่รู้ของบนนี่แหละแรก
เอาแก้วไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้แล้ว
ปู น้ำส้มคั้นสดเย็นๆจ้า
ด็อกเตอร์กับปลอมตัวมา ตอนแรกผมนึกว่าจะมาเป็นขบวนที่จะไล่บอกแม่ค้าไม่ทันเลยหน้าไม่ยืนหน้าร้านแล้ว แม่ค้าเลยไม่เตรียมตัวนะครับ
ครับก็ผ่านไปนะครับ อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ เพราะ ของกินอาหารเยอะแยะไปหมดอาจจะไปไวนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้กีดขวาง พ่อค้าแม่ขายแล้วก็ลูกค้าท่านอื่นๆนะครับผมอาจจะไปไวนิดนึงใครที่มาเที่ยว Chonburi นะครับ ตลาด Tha Ruea Phli นะครับ อยู่ที่สะพานใหม่ชลบุรีนี่เองครับ แหล่งรวมอาหารทะเล นะครับที่ขึ้นชื่อของชาว Chonburi ใครมาเที่ยวสะพานใหม่แล้ว วันเสาร์นะครับบ่ายแก่ๆหรือตอนเย็นๆแบบนี้ แนะนำเลยนะครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็มืดค่ำแล้วคงต้อง จบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
กลายเป็นหน้ากากไม่อนามัยหน้ากากที่ไม่ปลอดภัยต่อคนที่เรารัก คนที่คุณรักจะปลอดภัยและไกลจากคุณ ยังปฏิบัติตามหลัก